อืม สีล้ามกินคักๆนี่โตนะ เบิ่งสิเอาอีกบัตรหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเลยนะ อืม สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไพรซัน อีกครั้งหนึ่งมื้อนี้ก็เข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า มื้อนี้มากับบ่าวจอย
สบายดี
กับบ่าวเซด
สบายดี
เอามื้อนี้สิว่าสิมากินข้าวป่ามื้อนี้หาอยู่หากินนี่แหละ แล้วก็ว่าสิช่องหา หนอนหนอนไม้ไผ่ นี่แต่ว่ารถด่วน
ควร
ก็ไปเบิ่งนำกันว่าวิธีเอา มันสิเป็นแบบเลย นี่เราก็สิหาเลาะ ตามนี้แหละ เห็นบ่บ่เช็ด
คือคืออยู่ตัวนี้
คืออยู่บ่
เบิ่งตามลำมันมีหอยหนอนเจาะอยู่ คันว่าบ่มีหมู่คือคืออยู่หนอนตัวนี้นะ ลอง ลองผ่าไหล่ไปเบิ่งนี่ละ คันเห็นก้อนตัวหนึ่งแล้วโอเค แปลว่าต้องมีหลายตัวแต่ครับ
หลายอยู่บ่บ่เช็ด
หลายอยู่น่ะหลายแล้วซำนี้แต่ว่าเป็นกระบังก็หาก็เริ่มกิน
อืมยังน้อยเนาะ
ยังน้อยอยู่
อ๋ออ๋อสิก็ได้เลย อืมรถด่วน แทรกมาแล้วเลย เอาใส่กระบังเฮา ผ้าไหมเฮ็ดกระบังเสื้อนี่ก็เสื้อนอน นี่ หยิบใส่ได้ก็ ของดีนะเนี่ย เสียดายแต่มันน้อยพอ คือสิคักเนาะ
ลองเบิ่งรสชาติเป็นอะไร
กินดิบได้บ่
บ่บ่รู้จัก
ได้อยู่
บ่เคยกินน่ะกินได้อยู่หากบ่เคยกิน
บ่กล้าบ่เคยกิน นี่วันนี้เรามารอป้าเมื่อบัดนี้ ป้าเมื่อกี้นี่ไม่ได้ทำป้าเมื่อกี้นี่
ทางเลยปู่
อ่ะเราปรุงป้านี่มันสิได้บอกอะ ไปดูกันทุกคน
ขึ้นมาแล้วยังตัวหนึ่ง รุ่นนะรุ่นนำกันได้
มาเริ่มเลยกัน มีบ่
นี่มันตก
นี่ทุกคนเบิ่งกัน โอ้บังนี่มานะบังนี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี้ย นี่ อืมเอามันจะได้กินยังมั้งนี่ ตัดตรงเลยประชิด
เออสิตัดลงเลย
บังตัวใหญ่บังนี่ มันได้สิยำให้เบิ่งเด้อ อืมมันเข้าเลย ยอดเลย ถือว่าแซ่บกินดิบอ่ะ
ตัดไหล่เบิ่งแต่ละป่องแต่ละป่องมาจกป่องอยู่มีหนอนอยู่แปลว่ามันเลาะกินอยู่เทิงก็ที่ตัดไหล่น่ะมันมีรูมันเจาะแต่ละขั้นแต่ละขั้นนี่ เฮาจึงสาเฮาจึงกล้าตัดไหล่เบิ่ง คันบ่มีรูรูหนอนเจาะไต่ขึ้นแล้วบ่ไล่เบิ่งก็ได้
ได้จากตัวบ่ชิด
สามโต้กระบังตัวนี้ นะกระบังต่อไปน่ะสิมีอีก
คอคอมันกระบังคอ
เพราะว่านอนนี่บ่อยู่บ่อยู่น้อย
คอต่อไป
ข้อต่อไป
อืม
ขอต่อไป
กระบังนี่แม่นแต่กับนี่ในมือเจ้านั่นกระบัง
ในในมือหันในมือเอิ้นกระบัง
<laughs>
ใส่คำศัพท์ไปถูกต้อง
อ่าคำศัพท์คนป่านะนี่ละ
เอาเอาเอาต่อเอาต่อ
นี่กระบังกระบังต่อไป
เอาต่อเอาต่อต่อเอาต่อเนาะ
เอาอีกแล้ว
<laughs>
บ่สุดจักเทื่อแล้วในป่า
อ่าผมจะเอาโฮปกันไปทุกคนเอ้ยเข้าป่ามันมากันไม่ต้องซีเรียส
มาคน ดี
ไอ้บอสตัวนี้
ลายอยู่ลายอยู่
เสือเสือเสือ นี่โอ้ สิบกว่าตัวบ่จังนี่
ลายอะไรกับบังตัวนี้ บ้องบ้องตัวนี้ อืม ยังยังอยู่
โอ้คอนี่ขักเด้อคอนี่เด้อ นี่มีตัวอ้วนๆคอนี่ นี่ อืม
อ๋อตัวตุ้ยคักเลยตัวนี้ท่านผู้ชมเอ้ย ถือว่าถือว่าอ้วนสุดแล้วตัวนี้ อืม
จะกินดิบได้บ่ไอ้ใจ
บ่ได้เลย กินบ่ได้เลย
เอาไม่รู้จะคำหนึ่ง
บ่กันกินบ่ได้ไปกิน มันมันมันเลยมัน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 
อืม กระเดวกระเดวกระเดวอยู่นี่มาเอาอีกเอาอีกบันหนึ่ง อืม มันค่าเลย เอาเว้ย เดี๋ยวเก็บหญ้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตัวตัวมันมอน บีบแห้งมันจะมันแตะ เอาพอแล้วไปดิเอาไปให้เอ็ดกินต่อไปดิสามนี่พอแล้วไปไปครึ่งหนึ่งเลย ไป เดี๋ยวคนแขนปะ เออเอาไปเชอร์อ้อมนี่
เออ
โอเคโอเคเอาเลยเลย ได้ยังบ่เช็ด
กระปูกระปูคน ตัวบักใหญ่เลย
โอ้ตัวใหญ่เลย พอดีเลยลามเสือนะ
อืมลามลามใส่น้ำกันเลยกับนอนนะ
เออมาปนกันเลย
แซ่บ
ตัดไม้เห็ดกระบังลาม นี่ฮะสิลามเอามันนี่
มีสบาย ลามีไม่ค่ะ
ว่า
อืม สีลามกินคักๆนี่โตนะ เบิ้งสิเอาอีกบาทหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อืม มันคักอีเลย สุดยอดเลย อืมลามเสือเกลือไปโดนหน่อยนี่ให้คัก น่ากินดิบกันยังคัก นี่ เอาเอ็ดแบบมีล้างเอาได้ ล้างมันเสียรสชาติล้าง ล้างเลย มันล้างเบิดน้ำโนมัน วิธีปรุงใส่ยังแน่บ่จอย
เกลือเป็นนัว นัวแล้วเกลือแล้ว ประมาณนี้ใส่นิดนึง ข้าโรยเกลือ
<laughs>
พอแล้วจะได้เค็ม
ใกล้จะชุกเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอ๊ะ โบโบบกเลย อ่ะใกล้จะได้กินแล้วแหละ โอ้ ยอดโอ้น้ำลายพดน้ำลายพด ข้าวเพราะว่ามันมีออก มันตันเด้แน่น นี่ อืม อืม เบิกแม่นี่ หักเว้ย
พากระปู
อืม ผมบอกให้ก่อน
อืม
ของดีของดี
แซ่บแซ่บแซ่บ หนอนปนกระปู
เนาะอันนี้ป้าเลยเนาะอันนี้ชดเอาตัวนี้ เอ๊ นี่อาหารเทงเขา อ๋อผักเอง อืม จำเจ้าสิ
ต้น
มาได้มาเด้อทุกคนกินข้าวกันน้ำกันได้มันได้อาหารเทงเขา พอดีเลย พอดีกินข้าวแซ่บ มามามาลงมือไปเนี่ย
มีการ
ไม่ใช่ใช้เสียลายเลย
ไอ้เจ้า น้ำลายด้วย
อืม อืมผักเลย
กล้ามปู แซ่บเลยเนื้อลายเนี่ย อืม อืม แตกแล้วแตกแล้ว นี่ เนื้อกระปูคนกระปูภูเขา แซ่บแซ่บ แซ่บเลย
มันจะลาย ไม่ลายเลย
หลายคือคุณเนี่ย เขา เขาไปใส่พวกนั้นด้วยนะครับ
อืมครับ มันคืออาหารป่า โตนอนรถด้วงนี่ก็ ปีหนึ่งจะได้กินเทื่อหนึ่ง มันสิได้หากินตลอดตามฤดูกาล
ตามฤดูกาล
แม่นะ มันเป็นยามได้ยังไงเลยเบิดเบิดยามนี่ก็เบิดเลยเนาะ
อ๋อ
เมื่อแล้ว แต่กินบ่ทันก็รถด่วนนั่นเลยละรถด่วนขบวนสุดท้าย
รถด่วน สม
หมดแล้วเนาะ
สมชื่อกันบ่รถด่วนเนาะ
เออ
<laughs> นะทุกคนคันเพอจะได้ของดีแหละเฮามาป่าได้ของดี อยู่ในป่าแล้วของดีเต็มมีเต็มเบิด เบิด อ๋อน้ำมันดินสมัครหรอกแห้งหมดเนาะ
<laughs> เผ็ดเด้อ
เอาสิกลับได้บัดนี้ได้หลังจากเขาเขากินน้ำแล้วก็เขาก็สิเดินทางกลับออกจากป่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็เขาก็มาหากิน รถด่วนหรือว่านอนไม้ไผ่ ซื่อๆมื้อนี้มื้อหน้าเขาสิขึ้นไปหาขึ้นภูขึ้นไปนอนมื้อหน้านะ และบ่จอย
อ่ะ
แซ่บอยู่บ่อาหารป่าเฮามื้อนี้
ยอดสุดยอดมื้อนี้
สุดยอดเนาะ
ของแซ่บของแซ่บ
ของแซ่บของโน อาหารดีก็ อยู่ในป้ายแหละอาหารดีนะของดี
ของดีจากธรรมชาติ
เออ เอาชุดหน้าเบาซิดจะพาไปทางไหนต่อเบาซิด
เอาติดตามติดตามรุ่นนำกันนี่สิพาไปทางใดอีก
เออ เบาซิดเป็นว่า ครั้งหน้าสิพาไป นั่งเพิกนูไว้เพิ่นว่า ห้างเพิ่นก็ตั้ง เรียบร้อยแล้วเพิ่นมีแต่ว่า วางแผนกันสิขึ้นไปเพิก นอนสักประมาณ สองสาม คืนนี่แหละ เอามานี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยอะไร สามารถคอมเมนต์มาติชมได้เอาเจอกันคลิปหน้าสบายดี ไป